เฮ้ยนาย เฮ้ยนายปืนโอ้โอ้ปืนตายโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนตายโอ้โหปืนอะไรวะ ปืนอะไรอะ
อืม ปืนกระป๋อง
ปืนกระป๋องเหรออ๋อปืนพี่แคสดิ ใช่ปืนพี่แคสไง
งงเลยคันนี้
อะไรอ่ะ
งงเลย งงงงเลยสักงงเลย
นึกว่าจะเล่นต่ออะไรวะนึกว่าจะร้องต่อ
กระโถเฮ้ยปืนเท่มากเลยอะ
นึกว่าจะร้องเพลงต่ออะไรเนี่ย
เพลงต่อ ต่อให้ฉันรัง เนี่ยดา
อืมอืม
นายชื่ออะไรนะขออีกที ฟุก
อืม
เออคืออะไร เฮ้ยอย่าบังดิวะเฮ้ยโสโครก ไอ้สกปรกหลบไปดิ คนมีตังค์เขาคุยกัน เนี่ยเราเพิ่งขึ้นมาจากเวลสิบห้า
ใช่เหรอ
เฮ้ย ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะปากโฮเหรอ เนี่ย เออ แต่นายเท่กว่าวะยังไงนายก็เท่กว่าชุดนี้คือชุดอะไรน่ะ เขาเรียกว่า
หลอด
หลอดเหรอ ชุดหลอด
อืม
หลอดดูดน้ำมา
เอาไว้ดูดน้ำ
เออใช่เย้ นี่เพื่อนเราเพื่อนเราชื่อปิงนี่ปิง ปิงปิงนี่เพื่อนเราชื่อนบนบ
นพมัตเหรอ
เออใช่ นาย นี่นายอุ้ยนายนี่ตาสัญลักษณ์นี่คือ นกเพลิง นกเพลิงแห่งจันดารา นี่ไง เห็นไหมเนี่ย
จันดาราเลยเหรอเพื่อน
เออนกเพลิงแห่งจันดารา นี่ นี่สัญลักษณ์อยู่บนตึกนี่ เฮ้ย อุบา นายคือนกเพลิงที่เขาล่ำลือกันมานานว่าสิบแปดคนวิ่งเข้ามาบวกนายยังไงก็เอาไม่ล้ม
พี่เพ้อป่ะผมถามจริง พี่เพ้อป่ะครับพี่
เพ้อเหรอไอ้ร้องเป็นร้องเป็นเธอปล่อยให้ฉันเพ้
พี่ ไม่ใช่พี่อะเพ้อหรือเปล่าดื่มยามาหรือเปล่า
อ แล้วเธอเฮ้ย เฮ้ยดูปืนสิโอ้โหแม่สาวน้อย เฮ้ย เฮ้ยหันขวานิดนึงหันขวานิดนึง
ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มภาควาซีไปกูว่าพี่เล่นเยอะว่ะพี่ ผมว่าพี่เล่นเยอะ
อ้าวรู้
โว้ยจบเลยสัตว์เอ้ย
<laughs>
ตายแล้วโดนน้องจับได้
ผมว่าพี่เล่นผมว่าพี่เล่นมาเยอะอะ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ เอ็งรู้ได้ไงวะ จบเลยเฮียแม่งรู้จัก เอ็งรู้ได้ไงเอ็งบอกเลย
ถ้าทางจะจำเสียงได้
ก็จำได้ก็เคย
โอ้ยกำลังหนุกเลยคราวนี้มันก็
ดูคลิปแหม
Didn't even get to cross.